กู้บ้าน 2,800,000 บาท เงินเดือนประมาณเท่าไหร่ เคสนี้นะคะ อนุมัติจากธนาคารสีฟ้าค่ะ เงินเดือนของลูกค้ารายนี้นะคะ อยู่ที่ประมาณรับสุทธินะคะ รวมแล้วอยู่ที่ประมาณ 30,000 กว่าๆค่ะ ซึ่งสามารถกู้บ้าน 2,800,000 ได้สบายค่ะ และอายุไม่ถึง 30 ปีค่ะ สามารถผ่อนสูงสุดได้นาน 480 เดือนหรือ 40 ปีค่ะ แต่สามารถโปะต้นได้ตั้งแต่ปีแรก และก็สามารถรีไฟแนนซ์คราวละ 3 ปี เพื่อให้ดอกเบี้ยลดลงและเงินงวดลดลงนะคะ เราจะได้หมดหนี้เร็วขึ้น วิธีการอ่านยอดอนุมัตินะคะ ตัวเลขในสัญญาจะซื้อจะขายที่เป็นยอดอนุมัตินะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นวงเงินประกันสินเชื่อ 32,000 บาทค่ะ ซึ่งจะทำหรือไม่ทำก็ได้นะคะ ไม่ได้บังคับค่ะ และตัวนี้นะคะ 2,832,000 ตัวนี้นะคะ เป็นยอดจดจำนองค่ะ ยอดสินเชื่อบ้านนะคะ รวมกับประกันวงเงินสินเชื่อค่ะ ซึ่งค่าจดจำนองจะคิดจากยอดนี้นะคะ และค่าโอนนะคะ จะคิดจากยอดอนุมัติราคาบ้านนะคะ ก็คือราคาในสัญญาจะซื้อจะขายยอด 2,800,000 บาทนี้ค่ะ เคสนี้นะคะใช้เวลาในการยื่นนะคะ รวมถึงอนุมัติเนี่ยไม่เกิน 1 เดือนค่ะ ประมาณสัก 3 อาทิตย์ก็ไม่นานนะคะ เพราะว่ามีเอกสารครบเรียบร้อยและเป็นข้าราชการค่ะ ข้าราชการหรือรัฐวิสาหกิจท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถยื่นแบงก์สีฟ้าได้ค่ะทำงานรวดเร็ว